นี่มาเบิ่งแน่แม่นแมงกะพรุนบ่เนี่ย นี่
เคยตื้นบ่
แม่นบ่ตัวบักไงเด้อนี่
อุ้ย
แม่น
ก็เหลือตรงนี้แม่นละ
อุ้ยเอามันลงไปปล่อยบ่
บ่เหลือแล้วล่ะไอ้เฟิร์น
เบิ่งเบิ่งแม่
เอามันลงไปปล่อย
แม่พามาด้วยเอาบ่ไปกินบ่
อุ้ยบ่เขาบ่กล้าอุ้ยหาเทียมันถึงแมงกะพรุน
แมงกะพรุนไฟอันที่มันกินมันมาแม่นแบบนี้
แม่น
ตายแล้วนั่นบ่อันนั้นมันเป็นอันกลมๆแบบอันนั้นไอ้เฟิร์นเออ
ไปหาหยิบ
เป็นหยัง
ไอ้เฟิร์นในถุงมือยางนะ
เออ
เดี๋ยวไปเอาฟ้ากับปิ๊บมาใส่
นี่ก็ยันถุงมือยางก็ยังยันอยู่ โอ้ย
มัน
เอาถุงมือ
โอ้ยอยากจับเด้เนาะ
มันขาดไหม อุ้ย
อุ้ยหยัง
ปลาหมึกตัวเนี่ย
แม่นบ่
เออเบิ่งนะ
มึกบ้าติแมงกะพรุนแมงกะพรุน
แม่นปลาหมึก
แมงกะพรุน
อุ้ย
ปลาตัวบักใหญ่เลย
เอาเส้นเหเขา
ขาดแล้ว
เอาเส้นเหเขา
ตายแล้วล่ะนะ
อุ้ยเขาอยากมันลงไปเล่นให้น้ำ
ปูหาหัวเออ
ปลาขึ้นหนักแท้
เอาไปถ่ายรูปดู
โอ้ย
เอาเลยถ่ายรูปเข้าสองคน
บ่ได้ซอยชีวิตดอกตายย้อนสองคนนี่ล่ะ
เอามีแม่พระเอาพร้อม
เอาหุ่น
เอาให้แม่พระ
เห็นคนเนี่ยเห็นคนไป
เห็น
เอาแม่พระไอ้เหนียว
แม่พระแม่ขาดเกินหรอก
โอ้
ไม่เป็นไรป่ามันคือบอก
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ทางช่องสมอแอนฟันน้ำนมนะครับ วันนี้นะครับทุกคนผมมาเก็บปูทะเลกันปูสดๆและพิเศษไปกว่านั้นทุกคนวันนี้ผมมีน้ำจิ้มรสเด็ด แล้วก็ผมเอา เตาแก๊สปิกนิกมาด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ปูหรือเปล่า แล้วปูหน้าตาเป็นยังไง แล้วรสชาติถ้าเผื่อได้ปูมาแล้วรสชาติปูสดๆจากทะเล จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ไป ผม ยังนะ ใส่
อันนี้หอยแมลงภู่นะคะ นี่ โอ้เยอะมากเลย ดูฝั่งนี้กันนะคะ
ได้หรือยังไปไว้
เดี๋ยวนะคะ โอ้ว้าว ยืนอยู่อย่างโขดหินอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เจอแล้วเดี๋ยวดูก่อนว่ามันลูก ใหญ่แค่ไหน มันก็อันเล็กอยู่เนาะ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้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  อ้าย เสียงลิซ่า ค่ะ อ้อยเปียก ลูกเล็กอยู่เลย ปล่อย อ๋อมันจะอยู่อย่างนี้นะ
เอาเรือมารับหน่อย คุณน่ะ
อันนี้ก็ใช่
ฮะ ไปหลายๆโอ้ยพ่ออันนี้
นี่นะคะนี่นะคะ
หนึ่งสองสาม อุ้ยอุ้ยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อุ้ยหยิบลูกกูได้
ไหนขอดูหน่อยค่ะ
สีชมพูค่ะ
เราจะงานไปทางคุณ จะงานกว่า
มีบอก มีอีกสี
นี่ไงนี่ไง
เบิดแล้ว
นี่นี่เฟิร์นเฟิร์นนี่นี่นี่เฟิร์น
ตัวบางเงี้ยเลย
ตัวบางเงี้ยนี่นี่นี่
ยกไปทางพี่พี่ยกไปทางพุ่น
มาหน้า
เอามาดูหน่อย
อุ้ยตัวใหญ่มาก
งับลงค่ะพอแล้ว หมดแล้ว
เบิดแล้วเหรอ
โอ้โหลูกมัน
นี่ใต้นี่เอาบางแง่ไม่ได้ตัวแง่นี่
แม่มันยกก่อนอีกคนนึงแม่ยกก็พี่แห้งยก
เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่มันก่อน
ดูตรงนี้นะคะจะเปิดให้ดู จะเปิดให้ดูจะเปิด
ตำกูถังกวมบเลียจักตัว
อัดปลานะคะ
ไอเบียร์ตัวน้อยบานาน่ะไอเบียร์
เดี๋ยวไอ้ต้องเอาชนะมันให้ได้มันหนีได้อยู่
อันนี้มันตัวเล็ก
หนีได้อยู่ เนาะ นี่แข่งกับฉันเหรอ หยิบลูกขึ้นมา
เยอะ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  จ้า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 
แม่เนี่ย เออเราไม่ได้กับว่าเป็นอย่างหรอกตายนี่ตายจะได้เป็นต้นมั้ง กล้ามหักร้อนบ่น่ะ ผมขึ้นมาแล้ว โอ้โหดนี่ว่ะ งานได้ถือกันไหมเนาะมาถึงโผล่มันต้องถึงตะกามมันก่อน
ขอโทษนะ
ยกกันสูงไหมล่ะ
เอาไหมลิซ่าเอาไหม อ๋ออ๋ออ๋อไม่ได้ อ้า เย็ด
เปียกเปียกอยู่ทางนั้นนะขามไปฟังคุณ มาทางพี่อ้อมมาทางพี่อ้อมมาน้ำเขาพี่
หลายบ่
เออเออเห็นมันไตอยู่นะ โอ้ยเดี๋ยวค่อย
โอ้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  บ้านหอยแมลงถูกไหมอุ้ม
ใช่
อันนั้นอีหยังอีปิงเตี้ย
ไหน
เออ เห็นป่ะอุ้ม
ไม่เห็น
เนี่ย
หอยหรือเปล่า
รู้อะไรอ่ะ เนี่ยที่มันเกาะอันเนี้ย
เปลือกหอยหรือเปล่า
มันก็เป็นพยานเดีย
โอ้ยจะปากแตกไหมเนี่ย
เห็นเขาสิวะ
เอาคุณแม่มันบอกว่า
นี่ครับทุกคนได้มาแล้ว ถือว่าตัวใหญ่นะ นี่ครับ ให้ดูผลงานเราวันนี้ เห็นไหม และแล้วก็มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับ นี่น้ำจิ้มหมูขม หอยสดๆจากทะเล แล้วก็ปูสดๆรสชาติจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับทุกคน ได้แล้วครับ มา ปูครับ เหลืองกำลังดี แกะดูซิข้างในเป็นยังไง โอ้มีไข่ด้วยทุกคน ปูเล็กมีไข่ด้วยเห็นไหมครับ ลองดู เดี๋ยวก่อนครับ ฮะ มันเนี่ยทุกคนมันดี เดี๋ยวผมลองกินไม่ใส่น้ำจิ้มดูซิ จะได้รสชาติของปูจริงๆ มันดีครับทุกคน มันกำลังดีเลย นี่หอย นี่ได้หอยมาเหมือนกันครับทุกคน นี่ได้เป็นหอยแมลงภู่ สดๆจากทะเลเลยนะครับ เดี๋ยวลองชิมแบบ ไม่ใส่น้ำจิ้มดู ได้กลิ่นไอทะเล สมกับสดจริงๆครับ หอยแมลงภู่ทุกคน จากธรรมชาติลูกอาจจะไม่โตเหมือนที่เราซื้อกินตามท้องตลาดนะครับ นี่ปูครับทุกคน ไหม้ไปหน่อยแต่ไม่เป็นไร ปูครับปูสดๆย่างสดๆน้ำจิ้มรสเด็ด เยอะมาก หอยครับ สดจริงนะทุกคน สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอคลิปหน้าว่าผมจะพาไปกินอะไรอีก สำหรับวันนี้ คงต้องลาไปก่อนไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
เกาหลี